Okay, food, food ready.
ได้เว ได้เวลาเธอก็มา
So we got some pork belly.
อันนี้หมูสามชั้นค่ะ ทานกับเครื่องเคียงค่ะ โอ้โห เร็วมาก
Mm.
โอเค โอเค Take the table please.
Right.
ขอบคุณค่ะ ไปเลยไปเลย
See you soon.
ทานเลยค่ะ
We got some pork belly and we've got some leaves and some king and some dang and some peanuts. So
วันนี้นะคะ ลุงบอกไม่อยากทานข้าวค่ะ ลุงอยากทานอะไรที่ง่ายๆ แล้วก็ไม่หนักท้องมากเท่าไหร่ แม่บ้านก็เลยจัดหมูสามชั้นย่างทานกับเครื่องเคียงค่ะ
Give it those.
เครื่องเคียงเราก็ มีนิดเดียวค่ะ
Some king.
มีขิงมีถั่วแล้วก็มีหอมแดงค่ะ และมีผัก
Oh.
ใหญ่มาก <laughs> ถั่วอะไรก็ไม่รู้
And don't forget the Nam Jim Gai with no chicken.
Yes.
Bon appetit.
Cheers. อ้ามอร่อยเต็มปากเต็มคำอีกแล้ว โอเคไหมคะ
Very good.
แล้วขอบคุณค่ะ
It just takes a bit to eat, doesn't it? Maybe I put too much on. So let's go for another one, just to make sure.
คำแรกไม่มั่นใจว่าอร่อยไหม ต้องคำที่สอง
Pork.
รู้สึกจะชิมหลายรอบเหลือเกินนะเธอ
Big.
โอ้โห
Ding.
หอมแดง
Hum ding. And
น้ำจิ้มไก่ ใจเย็นๆนะ เต็มปากเต็มคำอีกแล้วจ้า โอ้โหโอ้โหยัด <laughs> This is one bite. ที่รัก เธอใส่ไปอีก <laughs> หนึ่งคำทำไมเยอะจัง มือเลอะ Dirty hand. What is sound?
In here,
Yeah.
Jung Yai.
ยุงใหญ่ <laughs> เสียงเสียงก็ตัดอะไรไม่รู้นะคะเงียดลุงบอกว่ายุงใหญ่ โอ้โห ใหญ่จริงใหญ่จัง <laughs> ใหญ่ไม่พอเสียงดังด้วย <laughs> You think you can finish at all?
No.
ไม่
No, I can't.
โอ้โห
You know I can't.
นี่เอ้ย
You're hoping I can't.
<laughs> มื้อเบาๆของลุงค่ะวันนี้จัดเบาๆจริงเบาจริงๆค่ะวันนี้อย่างเดียวค่ะทำแป๊บเดียวก็เสร็จด้วยโอ้โห
And I'll give the nut a miss.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่ะอ่ะลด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 
Easy.
เอออ้ามโอ้โหงัดงัดงัดโอ้ยเหลือทำไมแค่นั้น